สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่ ตัวเมืองสมุทรสาครค่ะ เป็นงานแพลอยน้ำนะคะ รุ่นใหญ่ แล้วก็หลังคาโมเดิร์นนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมี เพิ่มเมทัลชีททับหญ้าให้ด้วยนะคะ หลังนี้นะคะ หลังใหญ่ๆเลยนะคะ กว้าง 3 เมตรนะคะ ยาว 5 เมตร 50 นะคะ หลังนี้แล้วก็จะมียื่นซานด้านหน้าออกมา 50 เซนนะคะ ตรงทางเข้านะคะ แล้วก็จะมีสะพานทางเดินทางขึ้นแถมให้ด้วยนะคะ 2 เมตร สะพานทางเดินนี้สามารถยกเข้ายกออกได้นะ จะได้ขึ้นแพได้ง่ายๆนะคะ เป็นสะพานทอดขึ้นแพเฉยๆนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งหลังนี้ลูกค้าเพิ่มห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ หลังนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มห้องน้ำนะคะ เวลา ออกไปล่องแพกลางบ่ออย่างเงี้ย นะคะ จะได้ไม่ต้องเอาแพเข้าฝั่งเข้าออกฝั่งนะคะ มีห้องน้ำไปในตัวเลยนะคะ แพก็จะแบ่งเป็น2ห้องนะคะ ห้องแรกห้องนี้จะขนาด2 คูณ 3 เมตรนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเล็กนะ แล้วก็ห้องที่2ห้องถัดมานะคะ จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ห้องนี้จะขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะ มีชุดโต๊ะเก้าอี้แถมให้เก้าอี้ยาว2 เมตรนะคะ นั่งได้4ที่นั่งค่ะ นั่งได้นอนได้นะ เก้าอี้มีให้2ตัวค่ะ2ตัวก็นั่งได้8ที่นั่งค่ะ แล้วก็โซนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังอันนี้ลูกค้าให้กั้นประตูนะคะ ให้ปิดประตู ลูกค้าให้ปิดประตูเลย <laughs> นะคะ ก็เลยปิดให้นะคะ ลูกค้าเพิ่งมาบอกนะ ลูกค้าลืมดูนะคะ ว่ามีประตูตรงนี้ด้วย ลูกค้าก็มาบอกว่าปิดประตูให้หน่อยแม่ค้าก็เลยจัดให้นะคะ ทีมช่างนะคะ จัดให้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ที่นั่งกว้างใหญ่นะ ห้องนี้สามารถกางมุ้งกางเต็นท์ได้นะ โต๊ะเก้าอี้เคลื่อนย้ายได้นะคะ เคลื่อนย้ายได้ หลังใหญ่นะ3 คูณ 5 เมตรเลยนะคะ หลังใหญ่หลังใหญ่นะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ <laughs> พามาดูห้องน้ำโอ้ ช่าง ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ห้องน้ำ เมตรกว่าเมตรคูณเมตรนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วน โถสุขภัณฑ์อะไรไปเพิ่มเติมเอาเองนะคะ ลูกค้าสั่งให้กั้นห้องเฉยๆนะคะ หรือจะเอาแบบเป็นที่นั่งชั่วคราวได้ มีนะคะ แล้วแต่เอาไปต่อยอดได้นะคะ ต่อยอดได้ มีระแนงบังแดดให้สวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูชมบรรยากาศรอบนอก อันนี้บ่อนี้ติดทะเลเลยนะ เป็นบ่อนะ ไม่ใช่แม่น้ำหรือคลองนะคะ เป็นบ่อ กว้างแล้วก็ยาวไปถึงทะเลเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ บ่อนี้มีหลายบ่อมาก ถนนตรงนี้บ่อแบบเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อยาวแบบนี้เหมือนกันเลย สุดถนนเลยนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็ยาวไปถึงทะเลเลยนะคะ เห็นลูกค้าบอกว่าบ่อนี้60 ไร่ <laughs> 60 ไร่นะคะ บ่อนี้ ฉะนั้น วิวดีบรรยากาศดีแน่นอนลมนี้มาตลอดเลยค่ะทั้งวันฉะนั้นนั่งอยู่นี้เย็นแน่นอนนะคะแต่ว่าแพรุ่นนี้ก็จะยกหลังคาสูงเนาะเป็นทรงสไตล์ของโมเดิร์นนะคะฉะนั้นแดดเวลาค่ำเวลาเช้าอย่างเงี้ยตอนเช้าตอนค่ำแดดอาจจะส่องแบบนี้เลยนะคะ <laughs> แดดอาจจะส่องแบบนี้ต้องหาผ้าม่านผ้าใบผ้าม่านหรือมูลี่นะเอามูลี่ผ้าม่านมา กั้นมากางได้นะคะ บังแดดนะคะ เพราะว่าแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาจะโล่งสูงโปร่งนะคะลมเข้าโกรกดีนะคะลมเข้าแบบเย็นสบายเลยแหละนะคะอยู่ข้างในนี้เย็นเลยค่ะ ประมาณนี้นะ งานก็จะประกอบติดตั้งที่หน้างานนะคะ2วันใช้ไฟด้วยนะคะแต่ถ้าหน้างานไหนไม่มีไฟก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้นะแจ้งแม่ค้าได้เดี๋ยวแม่ค้า ช่างก็จะเตรียมเครื่องปั่นไฟมาด้วยนะคะเตรียมเครื่องปั่นไฟมาด้วยแพนี้สามารถลอยไปกลางน้ำได้นะคะลอยไปกลางน้ำได้ ไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะคะใส่เรือลากจูงได้ลอยไปกลางน้ำได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะหรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 0646959987 นะคะแอดไลน์ทักไลน์สอบถามแม่ค้าได้ตลอดจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ